มันน่ะดิ อืมเต็มหม้อ อืม เอากราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายหมดสุขุสุคน พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องกับว่าคำสูน มื้อนี้ก็มา อยู่ห้องครัวแบบบ้านๆที่เก่าถูกพี่น้องเอ้ย มาให้อยู่เฮ็ดกินคือเก่ามื้อนี้ อ่ะสบายดีสาวบนัส
สบายดีที่ทุกคน
อืมสบายดี เอฟ ซี แน่ สบายดี เอฟ ซี ทางต่างประเทศ คุณเอ่อคุณลุงคุณป้า
สบายดี ขึ้นบ้าน คุณขี้เมงดิ
เออ <laughs> ลุงขี้เมงบ่
ลุงขี้เมง
ครับ มื้อนี้ก็มาให้อยู่ให้กินที่เก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้ก็ ใส่ไก่มามื้อนี้ มื้อนี้กินไก่มื้อนี้ อืมลกขนเรียบร้อย มีแต่มาล่นมันล่น มันนั่นล่นขนโว้มันเนาะ เอาไก่มาต้มมื้อนี้นะ สาวพนัสได้กินบ่ต้มไก่ หึ
ให้กิน
กินบ่
ให้กินอยู่
ที่มาล่นขนโบมันก่อน ล่นขนโบมันเนาะแล้วก็ แบบนี้นะสูตรบ้านๆครับ นี่
ปี๊บปี๊บ จะไป
อืมเห็นแล้วนะ น้ำหมูกินนั่น
แม่ไปสบายอยู่สี่มันได้
อืม
มีอย่างให้ซอยบ่คำสู อ้าวกลับทักทายสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี วันนี้ก็เป็น ผู้ช่วยครัวบ่คำสู
ว่า
เออผู้ช่วยครัวใกล้มันเป็นครัวบ่คำสูนะ
เพื่อผัดมาผู้สวยวันนี้ผู้ซอยสนนะเนี่ย ผู้ซอย
บ่ได้
ผู้ซอยเบิ่งบ่
อย่าเบิ่ง
ที่เลิกกินนี่
เออ เนี่ยฮะแกงเชียมาฟัก
อยากจะมักฟักบ่
ไป
เอาฟักก่อน
แกงเชียมาฟัก
หาฟักเด้อทุกคน
หอม
เมื่อว่าฟักอยู่สุด เดียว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 
เว้าได้ไหม
เอาอีทอก
นี่พี่น้องเขาก็ได้บักฟักมาแล้ววันนี้เขา
กูอยู่เบอร์มึง
ลอกบักฟักก่อนพี่น้องแกงใส่ไก่มานี่
กูอยู่เทศเอา
มาคำสูนได้อาหารดีมานี่แกงบักฟักใส่ไก่
กูอยู่เมือง
หอมได้บักฟักอ่ะ บักฟักไห้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อดอกบักฟักกัน ไก่ก็บ่ได้ซื้อไก่ไก่เองไก่เฮาเลี้ยงเอง
มันก็ได้
ว้าวคือซื้อๆพี่น้องเอ้ยรักไก่หยามาแกง
กิน
แต่ก็บอกเป็นอย่างดอกใครแน่แกงชื่อหยากิน
แม่แม่เป็นแบบนี้ อืม
นั่งอันนี้ก็หายอยู่
ไอ้บุ้งโทรศัพท์
อืม
นี่บุโทรศัพท์
อืม
แม่นี่บุโทรศัพท์ แม่
อ้าวไม่เป็นอย่างนั้น ฮะ
โทรศัพท์
เด้อ โอ้มันน่ะดิ ตับมันสาวโบนัสจ้องได้ตับมัน มันบ่สาวโบนัส อืม
ลืมวันเว้นนะลูกเอ้ยไปหาไป
จากแบตอยู่เทิงพุ่นบ่
อืมไปเบิ่ง
แม่ล่ะ
ไปเบิ่ง
โตอยู่นี่
เอ้า ให้ใครเฮ็ดกินอยู่
แม่มันเป็นเบิร์ดลูกฝากเด้อ
อืมโอเค เอาหลายบ่นี่เฮ้ยซำนี้ก็พอเนาะ
อืมเอาบ่หลาย
บางฉุนมักแกงใส่ไก่หลายๆ <laughs> ผักน้อย
พอได้ค่อยมากินตอนเราพักได้ค่อยได้
ๆอย่างบ่กินตอนไก่ เสียสละให้ค่อยกิน
มันก็บ่กินไก่กินน้อยนึง
มาคำฉุนนะเพิ่นว่าเพิ่นลดหุ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้ำหนักอีฮอตแปดสิบแล้ว <laughs> คนลดหุ่นน้ำหนักแปดสิบเนาะคนเพิ่มน้ำหนักน้ำหนักสี่สิบโล เครื่องต่อเครื่องพี่น้อง สโนน้ำหนักประมาณว่างสี่สิบห้านี่แหละ นะสาวส้มมาพอดีมาสบายดี เอฟ ซี ค่ะสาวส้ม
เดี๋ยวอยู่พี่
อืม
เนี่ย
อืม
น่าเอา
เชื่อพา
เอามีดนี่ สบายดีพี่ครับ
สบายดีฮะ
สบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลัง
เออที่เป็นกำลังใจให้สาวส้มสาวส้มเพิ่นก็อายหน่อยนึงทุกคนเลย สาวน้อยขึ้นไม่กำลังอายเว้า
นะครับ
เว้ายังบ่เป็น ฝากเป็นกำลังใจให้สาวส้มในเด้อสาวส้มว่า ตั้งแต่เฮ็ดคลิปนี้สาวส้มก็ขยันขึ้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่า เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดสาวส้มก็มีกำลังใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แม่นบ่สาวส้ม
แงนทั้งหมดเลย
เบิ่งเบิ่ง
อืม <laughs>
มา มาแล้วมา กิน
วันนี้ไม่ได้ของขายที่
เฮ็ด
เห็ดแต่ว่าไม่มีไอ้จ่า
บ่
จะไม่มาเหรอ
ไปซิ
จักมันอยู่เหินตัวนำตอนจะไหน
อืมไปนำ ไม่เฮ็ดก็เฮ็ดแต่มักสลีแหละ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง
เพราะว่าลูกชิ้นกับเจ็บแล้ว
อืมชิ้นก็ขายตัวเก่า
มามีผานะ
สาวส้มกะพี่น้องเอ้ยนอกจากสิซอยเฮ็ดแต่งอยู่ครัวกินแล้วเพิ่นก็ ซอยชาวโนเฮ็ดเครื่องขายนำ สาวส้มเป็นคนดุมั่นได้ เฮ็ดก็เฮ็ดไวอี ขยันขนาด
แต่ว่าฟังไปเรื่อยๆนะ
<laughs> ฝากในเด้อ เอฟ ซี เอ้ยฝากเป็นกำลังใจให้สาวส้มแน่ สาวส้ม ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นว่า
เมื่อเด้อสิ่งเรียนนะ
มันจันทร์
จันทร์นี่บ่
จันก็ไปที่ไหน
อืม อีกประมาณว่างสองสามมื้อนี่ก็สิพาทุกคนเราไป เยี่ยมบ้านสาวส้มทุกคนเลยเพราะว่าเฮาสิไปบุญห้อยพระบาทละ
จะก็ไป
กายเมื่อ บ้านสาวส้มน่ะเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเนาะ บ้านเกิดอันพอเพิ่นน่ะนะ แล้วก็บัดนี้เฮาก็สิพากันไปดิ้นบุญบุญห้อยพระบาทหรือว่าบางคนก็ฮ้องว่าบุญบุญด่าน
จะไปที่
ไป
ขี่รถไถไป
จักพังเบิ่ง
ฉันก็ไปด้วยกัน ถ้าไปก็เออเออนี่โทนมาส่งตอนเช้า มึงเกียน
ยามค่ำยามแลงมานี่ก็ แต่ละเฮือนก็ต้องมีเสียงพักเลย เสียงดังแน่นึง เฮ็ดอยู่คงกินเด้ สะสมอาบน้ำบ่น้ำนะ
อาบแล้วล่ะ
อย่างว่าซักแห้งคือว่าคำสูนซะเนาะ
บ่ได้
ว่าสิได้หาหมู่นำสิเนาะ
อาบแล้วล่ะ No ค่ะ อีปาตา คุณ Banna นะคะ สิห้านะ
ว่าสิหาหมู่จะนำจักคน บ่ได้ซ้ำเนาะ
โห
แน่นอน
อืม ตื่นอีก
หึ
ละ ละ
นั่ง
ละ ละ
บ่บ่ อืมสาวคนดู
หนาว มาคำสูนยังไม่ได้อาบน้ำ
อาบสนยังอาบ ใจเย็นๆ
ไม่เลือกมาบ้านมึงนะ
เอินจัดกับจังหน่อย อ่ะ
มันมืด
ข้าวแล้วมันยังมาเอง เอินก็ได้ ว่าเพียงต้นชาเอง
ผสมเม็ดเลยนะ
ตามมาผิดเชื่อกเบอร์
วิดเช็คเอาเบอร์ บ่ย้านบ่
ย่านหยัง
เข้าเบอร์
เออย่านนี่เพิ่นเขาเบอร์
สงสัย
<laughs> นำมุกบ่ทันแล้ว
พอติ
เด้อ
ไปจุห้าไลตี้มาแล้วบ่
เออพอแล้ว เกลือเกลือ
อ๋อพักโอ้โหไป
ตำนั่นก่อนตำมันแหลกก่อน
เดี๋ยวจะน้าจุเช้าใช่ไหม
เราก็ไม่ชิไปแล้วจะมันคือ
นี่ ตัวนี้ก็สิมาโคไก่ก่อนสะสมก็ตามเข้าเบอร์ นี่โคไก่มันสุกก่อนนะ
เฮ้ย
เราต้องโคมันสุกก่อน คนเลยโคไก่มันสุก มันยังหอมนะ แซ่บ
พอแล้ว
สะสมตำข้าวเบอร์กันแล้วอยู่ได้ล่ะ ยัง
พบแตกตื่นกัน
อ้าเนาะมีแต่ละว่าสำคก แห้งมีถึงจำนั้นละว่า
แม่กองนะ
มามา มันจะหายบ่ มันจะหาย พื้นมันแห้งเลยโคกแตะ เดี๋ยว ชี้ อ่ะพอ
ยาเราเพิ่นจะมาเฮ็ดเวียกนะ ก็มัน
เขาจะถ้วยให้มัน
ได้ค่ะ มาแล้ว นอน ย่ามันแหละ มันบ่มันบ่อยากมาก็ย่ามัน
อืม
ถ้ามันบ่มาแสดงว่ามันบ่อยากมา
อืม
ค่ะว่า
เดี๋ยวมันแล้วบ่ เดี๋ยวมันแล้วบ่ อ่ะเอามาพักลงมาเลย
มากก็น้อยนิด
เอาเอาลงที่นี่ อืม
นี่ก็ต่อ
เอาลงเลย เต็มหม้อ
นี่
พอพอ กรุน กรุนเด้บ่ง
เชื่อกับลุง
เดี๋ยวยังซื้ออีน้ำมันพุดอีกก่อน <laughs> เต็มหม้อพี่น้องเลย
มันจะ cover ไป
หอมขนาดพี่น้องเลย หอมมักฟัก อ่ะวันนี้ก็มาปรุงนะวันนี้ เสิร์ฟปลาแดะน้ำ ปลาแดะกับปลาแดะบ้านเฮาปลาแดะกะ ปลาแดะอัน ปลาต้อนปลาจิ๊บ
ไม่ใช่ได้ได้บ่คำสูน
อืม
แกงไก่มินไก่ได้เสียบได้
ใส่พอมันนัวหน่อยนึง เกลือลงไป ขาดไม่ได้เลยคือ ผงนัว
ผงชูรส
ผงชูรส เสียน้อยเสียเสียบน้อยเสียหลายเสียบหลาย
เป็นอะไรแซ่บลายอะไร
เออคนสีต้มนี่เหรอเออเขาอยากอยู่ สิเอาวงไปอยู่อีกว่าว่า ได้ นี่โคตร มันแซ่บ หนูจัดกับยากเฮ็ดเลี้ยงก็
อ๋อสุดครับเลยทุกคนเลย นี่เอาผักลงเลยปิดท้าย ผักหอมผักบัวลงไป เออชิมก่อนพี่น้องเลย แซ่บอยู่บ่ แซ่บรสฝีมือคำสูนนี่ หอมหอมมาฟัก
บอกคำสูตรนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินแล้วจะให้เมียซีม จังซีไหม <laughs> พอครัวที่ดี
อืม ห้ามติได้
ฮะซีมมาห้ามติอาซันบ่ซีมก็ได้เด้อ
อืม
<laughs> แซ่บแล้ว
ให้กับให้กับเราเราจางได้ไหม
อือหือ ยังยังบ่จัก
อ๋อ
ยังกันเด้อ นี่จังฮู้จัก <laughs> เฮ็ดเหยาะซื้อพี่น้องแซ่บแล้ว โอ้บ่าวคำสูตรนี่สุดยอดเลยนี่
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ ปรุง ปรุงเลย เฮ็ดเฮนะ
กินข้าวกันเดี๋ยวกันเด้อจ้ากินข้าวเลยจังเฮ็ดได้ แกงไก่
อืม เอาเรียบร้อยมานี่ ครับพร้อมเสิร์ฟ
บ่าวคำสูนนะสุดยอดแพงเมียเลย
เย้ เฮ็ดสองถ้วยเด้อ
เฮ็ดกินแล้วแล้วก็จังเอิ้นเมียมาตักแบบซี้แหละ สามีในดวงใจ
นี่
<laughs> แกงนี่เริ่มแล้วพี่น้อง
ย้องเอาแล้ว
เริ่มหวานนะ
ย้องเอาได้
<laughs> ผักนี่ก็หวานหวาน
น้ำน้อยครับบอก
พอดี
ดีเนาะ
อืม
ไปครับ นั่งจงไปปั่นเมื่อเช้า
อันมื้อเช้าอีก <laughs> กินอิ่มก่อน เดี๋ยวจังว่ากันไหมมื้อเช้าเลย
มาตัวแห่น้ำ
แกะเม็ดมันบ่
เอาเรียบร้อย แกงไก่เฮา ซื้อมาฟัก มามาพี่น้องมากินข้าวแรงเสียบๆน้ำเดียว อืม
มาเด้อกินข้าว
สาวจาดสาวส้ม
มาเด้อ เอฟ ซี มากินข้าวนำกัน
บ่าวคำไม้ เออนายผ่านบ่าวคำไม้ สาวโบนัส
เจ้าก็กี่เดียว
เออส่วนได้ไหมส่วน เอฟ ซี ได้ไหม
แม่ กินเยอะเชียว
เฮ้ย ส่วน เอฟ ซี ได้ กินข้าวได้ เอฟ ซี แล้วมา
กินข้าวเยอะอีก
อืม
กินนี้ค่ะ
ซิมซิมซิมยังกินกิน ต้องอาย ไปเลยชม แกบอก จับเลยจะหมอยอยู่
ฮ้อน
หอน เจ้านัดกินเพชรไม่ได้เจ้านัดนะ กินมาตัวแห้งได้เจ้า เอาชิ้นแห้งมากินอยู่ ตับมันกินได้
เราเจอไปกินข้าวเยอะไอพี่
อืม อืม แกงฮ้อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
ห้าคน ต่อไปแม่ แม่เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้า
โพะเลยเจ้าโพะอิ่มแล้วบอก
หก
เออเนี่ยโพกินข้าวเลย
เอ๊ะ
เออนั่นปลุกดู ปลุกโผไป
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
หอมผักกะเพรา
อืม
คอยอ่านคอมเมนต์แล้วครับ
หายบอก
คอยเห็นตั้งติว่ามีคนคอมเมนต์ถึงเพิ่น ว่าอย่าบ่ช่วยที่สุด ยูฮันอีโบน่ารักที่สุดผมว่า ผมกลัวหัวหัวอีอีอี เป็นพาไปซื้อได้หยา จนเดียวไปเฮือนสะดึก
ไปซื้อเล็ก
เอายัง
ไก่จอย จอยป่ะพี่
ยังครึ่งหนึ่ง
น้ำมัน มันร้อยอยู่ในหนิงมัน
แกงเฮ็ดนั่นกินบ่เบิดจำนวนสิหลาน อยู่เที่ยง
เข้านะ
อยู่เที่ยง
เปิด
แคบ
มันย่อยเลยเนาะ
กินแล้วจ้ะ ให้กินกับ
สามแล้วนะคะ
กินบ่เนี่ย
อืม
อืม นี่กินแนวแซ่บกว่าเนี่ย
กินมากก็แห่หลาย ลุ้นท้อง
อืม น้ำพี่ลูก น้ำลูกพี่ กินกับข้าวไปนะ
เข้าเลย
กินข้าวจ้ะ เราลุยเลย แล้วก็กินตัวหวานอีก
เอ้ยเดี๋ยวมากินต้มหวานเนี่ยมันหวานโคตร
เราดูบ้าง
อืมเอาไปค่ะ
อืมโหเหลียวมันนี่เชอะ
จ่าบุกใจ
เก่งตับล่ะ
ฉันโนกินไรก็มุ่งพี่น้อง
สาวโนยังบ่ยาอยู่ ไปส่งภาษาจาดยานมันแล้วได้
เจ้าเป็นอะไร
อืมแซ่บแฮงดีอืมมื้อหน้าแกงอีกเด้อเฮ้ย
มื้อหน้าหาหาไก่มาคอยเด้อ
นี่มึงกดกู
คอยสิแกงสู่กินเนาะ
ยองกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
จะน้อยปัวบ่เฮ็ดชูกินอีก
อืมมื้อหน้าน่ะซื้อไม้คอยอีกไก่อะไปเฮ็ดสู่กินเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็อิ่มแล้วทุกคนแต่ละคนก็ ข้าวสะสมสาวจาดก็เฮ็ดงานโอ งานโอได้มื้อนี้นะ
งานโอ้ยงานกระจามบ่
สาม เอา เอามีแต่จะมีทุกคนเลยกินข้าวยากๆแล้วก็ สโนเพิ่นก็เฮ็ดเครื่องขาย เฮ็ดนั่นพอได้ซื้อขนมขนมมื้อเช้าบ่นัดนะ เฮ็ดลูกซกลูกซีน สาลี่ต้มแน่มื้ออื่นเนาะ ชีวิตแม่ค้าแบบนี้แหละ บางเทื่อก็ตื่นสายบางเทื่อก็ตื่นดึก <laughs> อ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็ ก็ขอบใจ เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามและก็รับชม เป็นกำลังใจบ่าวคำสูนเนาะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องร่ำๆรวยๆแล้วก็บ่าวคำสูนนำนะเอาสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายสะส้ม